สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม สไปเดอร์แมน2 นะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเกมว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่าครับก็ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับโอเค นี่ครับก็นี่เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย โอเค มาเล่นได้จริงนะครับ และวิธีโหลดก็ง่ายมากเลยครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่ต้องดูนะครับ ใครที่ยังทำไม่เป็นก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ รอแป๊บนึงครับ แบตก็จะหมด ขอตัดไม่ต้องตัดละ โอเคมาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับ กำลังมาโอเคนะครับเห็นไหมครับมันก็เล่นได้จริง ครับนี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูโอเค มันกำลังโหลดอยู่ โอเคนะครับ นี่ครับเนี่ยเล่นได้จริง กระตุกมันก็ช่วงแรกๆมันจะออกกระตุกหน่อยนะครับ เป็น เดี๋ยวค่อยตัด สำหรับเครื่องที่กระตุกก็เนี่ยนะครับ เราต้องไปปรับภาพนะครับเดี๋ยวผมไปหาวิธีปรับภาพมาก่อน เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนจะได้เล่นแบบ ลื่นๆไม่ต้องกระตุก โอเคเดี๋ยวเล่นสตาร์
Come one, come all. For one day only, we've got the sale to end all sales. Don't miss this one or you'll regret it forever.
โอเค นี่ซื้อของ เรื่องมันก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โอเค ก็ต่อไปผมจะสอนโหลดนะครับก็ ผมจะออกไปแล้วโอเค ออกเลย โอเคมาครับก็มาสุดหน้าหลักนะครับเอาเดี๋ยวมันค้าง โอเคหน้าหลัก ก็เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับก่อนแรก ให้เราเข้าอินเทอร์เน็ตครับ เอ้ยมีลิงก์โหลดนี่นะครับนี่ เราต้องใช้แอปนี้นะครับ พอลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเสร็จปุ๊บให้เรากดเข้าที่ Play Store นะครับ เข้าที่ Play Store รอแป๊บนะครับ พิมพ์ว่า SPIDER นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น MAN 2 Spider-Man 2 นะครับ พิมพ์ไป โอเค นี่ครับ ก็เป็นตัวเกมแท้นะครับ ก็มันจะติดตั้งแล้วนะครับ ของผม ก็ให้เราเลื่อนไปข้างล่างนะครับ เลื่อนไป แล้วก็กดแชร์นะครับ กดคำว่าแชร์แป๊บนึงครับ แชร์แล้ว Appvn เห็นไหมครับ มันก็นี่ครับ ก็ให้เรากดตรงนี้ กดตรงนี้นี่ สีเขียวตรงนี้นะครับ สีเขียวอันบนสุดเลยครับ เสร็จแล้วมันก็จะดำเนินการโหลด แล้วตอนแรกมันจะโหลด APK แล้วติดตั้ง แต่อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ต้องโหลดตัวไฟล์ของมันมาก่อน แล้วพอโหลดเสร็จสิ้นแล้วก็ออกจากหน้านี้ แล้วก็เล่นเกมสไปเดอร์แมนได้เลยครับ ก็อะไรวะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ